สวัสดีค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะ มีสมาชิกดังนี้นะคะ1นายทิติโชติมณีรัตน์2นายวุฒิชัยหานใจ3นายนุชิตหนูนวล4นางสาววันศิรายับ5นางสาววริศรา เพชรแก้ว6นายองศาหมื่นรักและดิฉันนางสาวจิรานุเมฆค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอความสัมพันธ์การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและการประเมินคุณภาพภายนอกค่ะ
ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างการประกันคุณภาพภายในเป็นกระบวนการที่สถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. การกำหนดมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษากำหนดมาตรฐานที่สอดคล้องกับ ของตน การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาวางแผนเพื่อบรรลุมาตรฐานที่กำหนด การประเมินการตรวจสอบคุณภาพตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงาน การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติตามสถานที่วางไว้ การรายงานสถานปรับปรุงสรุปผลการนำไปใช้ปรับปรุงการดำเนินงาน ความสัมพันธ์การสร้าง PQA และ CQA คือ IQA เป็น พื้นฐานสำคัญสำหรับ จุดโดย จะ ผลทดลอง IQA ในการประเมินการใช้ข้อเสนอแนะ
กระบวนการประเมินคุณภาพภายนอก 1. การจัดเตรียมและส่งรายงาน สถานศึกษาจัดทำและส่งรายงานการประเมินตนเองไปยังหน่วยงานต้นสังกัด 2. การแต่งตั้งคณะผู้ประเมินภายนอก หน่วยงาน ต้นสังกัดหรือสมศ.แต่งตั้งคณะผู้ประเมินภายนอก 3. การตรวจเยี่ยมและประเมิน คณะผู้ประเมินเข้าตรวจเยี่ยมสถานศึกษาเพื่อประเมินคุณภาพ 4. การรายงานผลการประเมิน คณะผู้ประเมินจัดทำรายงานและส่งให้สถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. ติดตามผล การปรับปรุง หน่วยงานต้นสังกัดติดตามการปรับปรุงตามข้อเสนอแนะค่ะ
ครับ Storytelling นะครับ หนึ่งกระบวนการการเตรียมความพร้อม การประเมินคุณภาพ การศึกษา สถานของสถานศึกษานะครับ จะเริ่มที่การวางแผนและเตรียมความพร้อม ครูและผู้บริหาร โรงเรียนประชุมกันวางแผนงานและแบ่งหน้าที่กันครับ สองก็คือการรูปที่สองก็คือการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน ครูและบุคลากรกำลังจัดเก็บเอกสาร สำหรับสำรวจข้อมูลและตรวจสอบแฟ้มสะสมผลงาน ครับ รูปที่ 3 ก็จะเป็นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและทรัพยากรการเรียนรู้นะครับ นักเรียนและครูกำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนและจัดระเบียบห้องสมุด รูปที่ 4 การเตรียมครูและนักเรียนให้พร้อม ครูอบรม กันเองหรือมีวิทยากรภายนอกมาช่วยแนะแนวครับ รูปที่ 5 การทดลองประเมินภายในนะครับ โรงเรียนจัดการประเมินจำลอง หรือซ้อมการนำเสนอข้อมูล รูปที่ 6 วัดประเมินคุณภาพสถานศึกษา ผู้ประเมินจากภายนอกพูดคุยกับครูและนักเรียนพร้อมสังเกต การกิจกรรมครับ
ครับต่อไปนะครับ เป็นกระบวนการการประเมิน คุณภาพภายนอกของสถานศึกษาเขตพื้นที่สป สปทและสมศครับ หนึ่งนะครับ การเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา แสดงโรงเรียนที่กำลังเตรียม เอกสารและหลักฐานต่างๆสำหรับการประเมินคุณภาพ ครูและผู้บริหารกำลังประชุมวางแผนกันครับ สองนะครับ เขตพื้นที่การศึกษาสนับสนุนการประเมิน ต่อไปนะครับสามสพทกำหนดนโยบายและแนวทางการประเมินครับ ต่อไปนะครับสมสมทสมส กำหนดการประเมินคุณภาพ ภายนอกครับ ครับภาพต่อไปนะครับเป็น รายงานผลการประเมินและข้อประเมินข้อเสนอแนะ ภาพสุดท้ายนะครับเป็นการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพ ของสถานศึกษาครับกลุ่มของพวกเราขอจบนำเสนอเพียงเท่า